4 สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดฝ้าข้อแรกนะคะ เกิดจากแสงแดดแสง UV เห็นไหมคะ แดดแรงมากๆ อุณหภูมิช่วงนี้คือ 40 องศาขึ้นไปเกือบทุกที่เลยนะคะ ต้องระวังไว้ด้วย และนอกเหนือจากแสงแดดแสง UV แล้วแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือก็มีส่วนนะคะทำให้เกิดฝ้าต้องระวังค่ะ 2 ค่ะคือฮอร์โมนผู้หญิงเราเนี่ยเมื่อเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดฝ้าได้ เช่นช่วงที่เราเข้าใกล้วัยทอง ช่วงที่ตั้งท้องตั้งครรภ์อันนี้ก็จะมีผลด้วยนะคะ 3 ค่ะกรรมพันธุ์ถ้าคนในบ้านเราสังเกตว่าคุณแม่คุณน้าพี่สาวมีใครเป็นฝ้าบ้าง ถ้ามีประวัตินี่แสดงว่าเรามีโอกาสเป็นฝ้าสูงนะคะ เราก็ควรจะระวังไว้ อย่าให้ปัจจัยอื่นๆมันกระตุ้นเพิ่มค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือการใช้ครีมแรง สารแรง หรือว่าเครื่องสำอางที่ผสมสารแรงๆกัดลอกผิว จะทำให้ผิวเราบางและเกิด ไวต่อแสง พอออกมาเจอแดดแบบนี้ฝ้าจะขึ้นค่ะ วันนี้วันอากาศร้อนๆนะคะ เกดก็เอาบรรยากาศร่มรื่นมาฝากกันนั่งตรงนี้ลมเย็นดี แต่ยังไงมีลมก็มี UV เช่นกัน อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ เลือกไปเลย SPF 50 PA 3+ ทาก่อนออกแดดและทาซ้ำระหว่างวันด้วยสำหรับใครที่เป็นฝ้าอยากปรึกษาเรามีชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก มีเซรั่มลดฝ้าตัวนี้เด็ดมากๆบำรุงช่วยลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิวและลดอาการแพ้สารออกแดดไม่แสบแดงด้วยค่ะ รีวิวลูกค้าเยอะมากๆ ใช้ร่วมกับกันแดดแนะนำเป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ เลยนะคะ ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสุดท้ายสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง กับชุดดูแลฝ้าแบบนี้ทัก KETHY ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ